สวัสดีค่ะ พบกับ Health Connect ค่ะ วันนี้จะชวนไปงานเทศกาลนี้นะคะ เทศกาลเล่นอิสระ Let's Play Festival ค่ะ เพราะว่าเป็นงานที่ส่งเสริมความสำคัญให้กับพื้นที่การเล่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่การเล่นของเด็กๆ แล้วก็จะต้องมีครอบครัวมาเล่นกับเด็กๆ ในพื้นที่นี้ด้วยค่ะ
รถลากเก๋ๆ ที่ประดิษฐ์จากกระเป๋าเดินทางล้อลากที่ไม่ใช้แล้ว ผูกติดเชือก รองด้วยหมอน แค่นี้ก็เป็นของเล่นที่สนุกได้แล้ว เด็กๆมีความสุขมากเมื่อได้เล่น นี่เป็นเพียงแค่บางส่วนจากของเล่นที่สามารถประดิษฐ์เล่นเองได้จาก Let's Play Festival เทศกาลเล่นอิสระ ที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือ สสส.ได้สานพลังกับเครือข่าย เปิดพื้นที่ชวนเด็กๆ มาเล่นอย่างอิสระ และเรียนรู้การเติบโตตามธรรมชาติของเด็กๆ เด็กและเยาวชนจำเป็นต้องได้รับการส่งเสริมอย่างเต็มที่ ทั้งเรื่องการศึกษาและการสร้างพัฒนาที่ดีทุกมิติ การส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ได้จำกัดแค่เพียงห้องเรียนเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นได้ในทุกแห่ง ทั้งศูนย์เยาวชน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ห้องสมุด พิพิธภัณฑ์ แกลเลอรี่ สวนสาธารณะ และภายในชุมชน
เวลาที่เด็กมีความสุขนะคะ ไอ สารแห่งความสุขเนี่ยมันสร้างสุขภาพจิตที่ดี มันสลายความตึงเครียด ถ้าเด็กต้องเรียนหนังสือมาทั้งวัน หรือเด็กต้องไปทำกิจกรรมที่ผู้ใหญ่อยากให้ทำมาทั้งวัน เราปล่อยให้เขาเล่นสักชั่วโมง2ชั่วโมง จะเป็นการคูลดาวน์ที่ดีมาก ให้เขาได้ปลดปล่อยความตึงเครียดที่สะสมมาทั้งวัน สิ่งนี้สำคัญมากๆ เพราะว่าเด็กในยุคใหม่อะค่ะเราจะพบว่า พอเริ่มเข้าวัยรุ่นมีปัญหาด้านสุขภาพจิตกันเยอะ แต่ถ้าเราเนี่ยให้เขาได้เล่นเยอะๆ ตั้งแต่เขาเด็กๆเนี่ยแล้วก็เล่นไปเลยค่ะทุกวัน มีงานวิจัยที่ ต่างประเทศนะคะออสเตรเลียเนี่ยเขาศึกษาเด็ก2กลุ่มเปรียบเทียบเลยว่าเด็กที่พ่อแม่ให้เล่นต่อวัน อย่างเต็มที่เนี่ยนะคะกับเด็กที่ไม่ค่อยได้เล่นนะคะพอโตขึ้น 8-9 ขวบเนี่ย ทักษะในการควบคุมตัวเองนะคะบริหารจัดการอารมณ์อะไรต่างๆเนี่ยต่างกันมากๆเลย ซึ่งอันนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วมาจนถึงปีนี้เราติดตามเนี่ยเราพบว่าพ่อแม่หลายคนที่ปีที่แล้วก็มาปีนี้ก็มาเนี่ยเขาก็จะเล่าให้ฟังว่าพอกลับไปเนี่ยเขาไปทำลานทำมุมเล่นนะคะที่บ้าน เอาของที่เคยเมื่อก่อนเคยเอาไปทิ้งหรือเอาไปรีไซเคิลขายเนี่ยเอามาเป็นของที่ให้ลูกเล่น อันนี้เป็นสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้น เพราะว่า feedback แบบนี้ของผู้ปกครองอะค่ะมันจะทำให้การเล่นมันไม่ได้หยุดแค่ใน 3 วันที่เราจัดงาน แต่ว่ามันก็จะต่อไปเรื่อยๆให้กับเด็กๆ
สำหรับกิจกรรม Let's Play Festival นะคะ เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยค่ะสำหรับเด็กๆ และรวมไปถึงผู้ปกครองด้วยนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อมอบโอกาสให้กับน้องๆ ได้เรียนรู้และสัมผัสถึงรูปแบบของการเล่นแบบอิสระ และเพื่อให้น้องๆ ได้เรียนรู้กับการเติบโตตามธรรมชาติของเด็กๆ นั่นเองค่ะ
เล่นอิสระเป็นความสุขของเด็กที่เป็นพื้นฐานสำคัญของการเรียนรู้ ส่งผลให้เกิดการพัฒนาการรอบด้านตามวัย เสริมทักษะการใช้ชีวิต โดยเฉพาะทักษะด้านกระบวนการคิด การรับรู้ การยับยั้งชั่งใจ และความจำ ทักษะทั้งหมดนี้จะพัฒนาได้ดีเมื่อเด็กอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมและมีประสบการณ์เรียนรู้อย่างเต็มที่
ประทับใจการจัดงานโดยรวมอะค่ะบรรยากาศ แล้วก็การมีของเล่นที่หลากหลายอะค่ะเพราะว่าบางทีถ้าเกิดว่าเล่นเองอยู่ที่บ้านเนี่ยจะไม่มีของเล่นเยอะขนาดนี้ เล่นทุกอย่างเลยค่ะ <laughs> แล้วก็ดูสนุกมากมีสมาธิเลย เล่นค่ะ แต่ว่าของเล่นที่บ้านก็จะเป็นแบบพวกของเล่นสำเร็จรูปที่เราซื้ออย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่ค่อยเจอพวก free play อย่างเงี้ยดินไม้อะไรไม่ค่อยมี เป็นโอกาสที่ดีถ้ามีกิจกรรมแบบนี้บ่อยๆ ก็ดีมากเลยเพราะว่าน้องก็ปกติถ้าอยู่บ้านแล้วว่างมากๆ ก็จะขอดูทีวี
วิธีพัฒนาเด็กในโลกยุคใหม่ เราไม่อยากมาบ่นว่าเด็กติดมือถือเด็กติดหน้าจอ มันทำได้ง่ายนิดเดียวคือเล่นกับเด็ก เปิดพื้นที่เล่นให้กับเด็กทำได้ที่บ้านที่โรงเรียนที่ศูนย์เด็กเล็กทำได้ทุกที่ message ยังคงเป็น message เดิมที่เราอยากบอกนะคะ แล้วก็เป้าหมายของสสที่ชวนผู้คนมาเนี่ยคือเราอยากที่จะให้เด็กๆอ่ะทุกหมู่บ้านทุกชุมชนนะคะมีพื้นที่เล่นเข้าถึงพื้นที่เล่นได้ ไม่ให้เกินสัก 15 นาทีเด็กๆต้องถึงตรงนั้นแล้วนะคะ เพราะว่ามันจะยิ่งเพิ่มโอกาส
Let's Play Festival อีกหนึ่งงานที่การส่งเสริมให้ครอบครัวใช้การเล่นอิสระเป็นเครื่องมือหนึ่งในการสร้างความสุขและพัฒนาการเด็ก เน้นอะไรก็เล่นได้ เราสามารถนำสิ่งของที่ไม่ใช้แล้วภายในบ้านกลับมาประดิษฐ์ให้เป็นของเล่นที่น่าเล่นได้อย่างง่ายๆ ที่ไหนก็เล่นได้และจุดประกายให้เด็กๆ ได้พัฒนาและให้เขาได้แก้ไขปัญหาด้วยตัวเขาเองให้เป็น จะได้มีภูมิต้านทานและเรียนรู้ในสิ่งที่เขาต้องเจออยู่แล้วในการเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ในข้างหน้า
การเล่นอย่างอิสระก็เปรียบเสมือนห้องเรียนธรรมชาติค่ะ ห้องเรียนนี้ไม่มีข้อจำกัดของเวลา แล้วก็ไม่มีข้อจำกัดของวิชา ไม่มีกรอบอะไรต่างๆ มากำหนดเด็กๆ พวกเขาก็เลยได้เล่นอย่างอิสระ แล้วก็มีความสุข มีการพัฒนาการที่ดีในพื้นที่การเล่นนี้ด้วยค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้ากับ Health Connect ค่ะ